สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับล่าสุดสาวเขมรใส่ร้ายทหารไทยนะครับบอกว่าทหารไทยนี่นะครับเล่นในสิ่งที่บ่ดีเพื่อเพิ่มความกล้ามาทำลายประเทศเขมรนะครับแบ่งกันอยู่เพิ่นว่าไปชมคลิปกันเลยครับผม
ចែកអីដែរចែកថ្នាំ <laughs> ម្នាក់មកកញ្ចប់ម្នាក់មកកញ្ចប់តែមកកញ្ចប់ហ្នឹងវារស់បានពីរថ្ងៃមិនដែរ
ชมไปนำกันครับ
មិនបាច់ ស៊ីបាយទេផឹកតែទឹកញ៉ាំវាចិញ្ចឹមទាហានវាមិនមែនចិញ្ចឹមដោយបាយទេវាចិញ្ចឹមដោយថ្នាំដូចខ្ញុំធ្លាប់និយាយអញ្ចឹងចិញ្ចឹមដោយថ្នាំចិញ្ចឹមដោយទឹកកធំចិញ្ចឹមដោយកញ្ឆាអឺថ្នាំញៀននេះវាហាម ប្រជាជនវាមិន ឲ្យជក់មកនេះ ចាប់
នេះ បងប្អូនណា ពួក ចៅ
តាមពិត ដល់ពេលពិតប្រកបវា យកមកចែក ទាហាន
សៀម មេទាហានវា ដើរចែក ថ្នាំញៀនឲ្យ
ដើម្បីឲ្យ វា ក្លាហាន
កូន ទាហានវាជក់ បងប្អូននេះ
មកធ្វើសង្គ្រាមជាមួយខ្មែរ
អូដកក
ក្លាហានប៉ុណ្ណឹងហើយ មានងាប់បះជើង គោ ដូចខ្ញុំ
មើល បាន ថ្នាំ ញៀនមួយដូចជាបាន អ្វី អ្វីណា
ហើយក៏ ត្រូវ នេះត្រូវយក អេហ្វ សិបហុក ត្រូវយក Gripen វានឹង មក
វា សប្បាយចិត្ត មកនេះចែក ថ្នាំញៀនឲ្យ ទាហានវាជក់ បងប្អូន
ជួយជំនួយមក ទៀត
បងប្អូន បានឃើញសូមជួយ share
គេណា អាហ្នឹង បើសិនជាអត់មានអាហ្នឹង ផងងាប់ហើយ
ឲ្យ ពិភពលោក បានដឹង ផងនេះ
មិនដឹង ជា ក្លាយជាជីនឹងអស់
អូដក ក
ប្រមាណ ក្បាលមកទៅ ហើយទេ
ลองคิดเบิ่งนะครับถ้าว่าสิ่งที่ผิดอดีน่ะบ่มีผู้ใดมายกขึ้นมาโซ่จังซี่ดอกเนี่ยพี่น้อง
មែនទេ បងប្អូន <laughs> ហេ ហេ พวกมึง มึงแจกอะไรกันนะ
ตรงเนี้ยคือเป็นฐานของเขมรเป็นบังเกอร์ของเขมรนะครับที่ทางทหารไทยถ่ายรูปไว้
แจกอะไรกัน อยู่ในซองนั่นน่ะคืออะไรวะ ซองเล็กๆสีใสๆมองไปมองมา
ฟังเขาว่าครับ อืม
ยาไอใช่ไหมยาไอใช่ไหมโอ้โหพวกมึงนี่ก็เอาแต่ของเด็ดๆมาให้พวกมันกินเนาะอืมนี่แหละถึงว่ากูเคยพูดแล้วนะมึงเลี้ยงทหารพวกมึงนี่โดยยาบ้าน้ำกระท่อมยาไอกัญชานะ
คิดได้ส่ำนี้ ของเขมรทั้งนั้น
เออ ถ้าไม่ให้มันกินพวกนั้นน่ะมันคงไม่กล้ามารบกับกัมพูชา
โอ
ใช่ไหม้
ถ้าบ่เล่นตัวนี้ก็บ่กล้ามารบกับกัมพูชาเพิ่นว่า
เออ นี่ ขณะมันได้กินของเด็ดๆแล้วนะ
บังเกอร์เขมรนะครับ
ยังไอ้ ฝ่ายกัมพูชาอีก
ฐานตรงนี้เป็นรูปฐานเขมรที่ว่าทางทหารไทยถ่ายรูปไว้นะครับ
นะ ต้องให้ เอฟ สิบหก กับคลิปแผ่นมาช่วยพวกมันอีกโอ้โหแล้วพวกมึงนี่นะเวลาได้ใช้ เอฟ สิบหก กับคลิปแผ่นอะไรนั่นน่ะพวกมึงก็ดีใจ แต่พวกมึงนี่ไม่อายตัวเองแล้วนะ ว่าตัวเองอ่ะเป็นผู้ใหญ่มารังแกเด็ก
ปากดีปากแจ๋วมาก
เอาแต่ของหนักๆมารังแกเด็ก
อืมรังแกเด็ก
ก็ถึงว่า
อีตุนเละสงสารเด้
ทั่วโลกเขามองว่า ประเทศกัมพูชาน่าสงสารไง ก็เพราะ ผู้ใหญ่รังแก นะ มึงก็สักใจต่อไปนะ
สะใจมาก
พี่ใหญ่ทั่วโลก เขารู้แล้ว
พี่ใหญ่
ว่าสันดาน ของ ไอไอไอประเทศที่ใหญ่กว่าเนี่ย รังแกประเทศกูที่เล็กกว่า เอาแต่ของเด็ดๆมารังแก เดี๋ยวมึงก็น้อยใจโอ้ไม่มีใครที่ไหนอยู่ข้าง อยู่ฝ่ายเราเลยอืมอยู่ข้างไทยเลย มีแต่คนสงสารฝ่ายกัมพูชาก็ใช่ไง
โอ้ยสงสารเพิ่นวะ
ก็กัมพูชามันเป็นประเทศที่เล็กกว่า
น่าสงสารแท้หรอก
แต่ทุกประเทศมึงที่ใหญ่กว่ารังแก เอาอาวุธหนักๆมารังแกอะฮะ เขาก็ต้องสงสารประเทศกูนะสิ
โอ้ย อืม
นะไอสัตว์
น่าสงสารมาก
มึงนี่ไม่มีสมองคิดเลยนะ
อ่ะนะครับพี่น้องฟังแล้วเขียนกันแบบใดนะครับกับคำว่าของสาวเขมรปากแจ๋วคนนี้นะครับที่หาเรื่องใส่กับทางทหารไทยนะครับผมบอกว่าทางทหารไทยเนี่ยนะครับ อ่านะครับทำในสิ่งที่บ่ดีนะครับเพิ่มความกล้าเพื่อที่จะมารบกับ กัมพูชานะพี่น้องเพิ่นบอกว่าถ้าบ่มีตัวนี้นะครับก็บ่กล้าเพิ่นว่า เออก็เลยต้องใช้ตัวช่วย คือสิบอกก่อนนะครับว่า อ่าภาพที่ว่าเป็นวงกลมสีแดงเมื่อตะกี้นะครับที่ว่ามีรูป อ่าอหย่าง บังเกอร์นะครับ เป็นบังเกอร์ของอ่าอันนี้นะครับเป็นบังเกอร์ของเขมรนะครับเป็นบังเกอร์ของเขมรเนาะที่ว่าทางทหารไทยนะครับ อ่าตีแตกนะครับตีแตกแล้วก็ทางทหารไทยอ่าทหารเขมรเนี่ยนะครับ หนีแตกหนีพีพายกันเบิดพี่น้องเหลือไว้แค่กล่องอันนี้แหละครับผมนะนี่ที่ว่าสาวเขมรเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ ที่ว่าสาวเขมรเนี่ย อ่า กล่าวหาใส่ทหารไทยนะครับผมนะคือสิ่งที่เขาแจกกันเมื่อตะกี้นี้นะครับเนาะเป็นอาจจะเป็นผักนะครับคือบาลัมก็บ่เห็นชัดปานใด ถ้าเป็นสิ่งที่บ่ดีนะครับถ้าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะบาลัมเชื่อว่าเขาบ่เอามายกขึ้นมาจังซี่ดอกยิ่งเขาเป็นทหารเขายิ่งอ่าระวังที่สุดและเชื่อว่าทางทหารไทยเนี่ยบ่ไปเฮ็ดแบบนั้นแน่นอนนะ บ่เฮ็ดแบบนั้นแน่นอน เอออย่าเอานิสัยของเขมรเนี่ยมาตัดสินทหารไทย อย่าเอานิสัยทหารเขมรน่ะ มาเปรียบเทียบกับทหารไทยเลยมันต่างกันมันคนละระดับมันคนละสั้นกันเนาะคือสิบอกก่อนว่า ทางทหารนะครับทางทหารไทยเนี่ย เขาจะเข้มมากในเรื่องของสิ่งนี้นะ เป็นไปบ่ได้เลยที่จะมายุ่งกับตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นไปบ่ได้นะ มันต่างกันกับทหารเขมร คือทับอ่าบังเกอร์ตรงเนี้ย บังเกอร์ที่ว่ามีรูปวงกลมสีแดง แล้วก็มีขวดน้ำ มีอหย่าง มีหลอดนะครับ นะ มีหลอดนั่นน่ะ เออ เป็นฐานเขมรนะครับ เป็นฐานเขมร คือบ่าวลำก็เคยเห็นอยู่ที่ว่าทางทหารไทยเอาลงนะครับ เพราะว่าไปอ่าทำลายนะครับ ไปทำลายทหารอ่าบังเกอร์ทหารเขมรนะครับ แล้วเฮ็ดให้ทางทหารเขมรเนี่ยครับ แตกหนีกันหมดนะครับหนีหัวซุกหัวซุนกันนะ เพราะว่านะครับ ทางทหารไทยตีแตก แล้วก็เลยหนีกัน ทางทหารไทยก็เลยถ่ายรูปไว้นะครับ ถ่ายรูปไว้ จุดตรงนี้นะครับผมนะ ที่ว่ามีสาดมีเสื่อปูอยู่เนี่ย แล้วก็มีขวดน้ำเนาะที่เขาวงกลมไว้ เออ ก็คือเป็นของทหารเขมร อืม ของทหารเขมร แล้วเขาก็มาโยนความผิดให้กับทางทหารไทย บอกว่าทางทหารไทยนี่นะครับ อ่า บ่ใจบ่กล้าใจบ่ร้อยอย่างประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็เลยใส่ตัวซวยพออ่าจัดตัวนั้นเข้าไปแล้วนะครับ พอจัดตัวนั้นเข้าไปแล้วก็มานะครับ มาลบกับทหารเขมรนะครับ เพิ่มความกล้าเพิ่นว่า ยิ่งมีอย่างนะ เอฟ สิบหก กิฟฟินเพิ่นว่ามาสวยนี่โอ้ยิ่งดีใจเพิ่นว่า ดีใจแน่นอนบ่มีผู้ใดดอกบ่ดีใจอ่ะ เพราะว่าขับไล่ทหารเขมรออกจากพื้นที่ตัวเองบ่มีผู้ใดบ่ดีใจ ทุกคนย่อมดีใจกันทั้งนั้น เพราะว่าหยังได้พื้นแผ่นดินตัวเองกลับคืนมา เพราะว่าปล่อยให้เขมรเอาไปครอบครองนี่ก็หลายปีแล้วนะ ปล่อยให้เขมรเอาไปอ่ะลนนะนะครับลนนาน แต่เขมรก็บ่คิดที่จะคืนให้ จนได้แบบนี้ล่ะพี่น้อง จนได้มีการสูญเสียกันเกิดขึ้น ทางเขมรจึงแตกหนีพีพายกันหมดนะครับนะ ฝากถึงชาวเขมรนะครับ อย่าเอานิสัยของเขมรมาตัดสินนะครับ คนอื่นนะ มันบ่ดีมันบ่งามเนาะ อันนี้ก็ขอฝากถึงนะครับ พี่น้องฟังแล้วเขียนกันแบบใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวลำก็จะขอฝากกันเพียงแค่นี้เด้อขอขอบคุณครับ